ตอนที่ 521 ทางตะวันตกเฉียงใต้ของอาณาจักร สงครามในสายฝน หวังยานและลูกชายของเขายังมีชื่อเสียงห่างจากบรรพบุรุษเฒ่าตระกูลหวัง ท่านจิ๋วกงแต่ถึงกระนั้นเขาก็ยังเป็นแม่ทัพที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งเขามีความสามารถทั้งการป้องกันและจู่โจมแม้ว่ากลยุทธ์ของเขาจะไม่ได้หลากหลายหรือพลิกแพลงแต่เขาก็เป็นศัตรูคนหนึ่งที่น่ากลัวเขาเป็นหนึ่งในเหตุผลหลักที่ทำให้กองทัพพันธมิตรซีซางและเหม่งแซล้มเหลวในการบุกเข้าไปในเมืองแม้ว่าจะล้อมมานานหลายวันแล้วก็ตาม รายงาน เราพบเส้นทางที่เป็นอุโมงค์ขนาดใหญ่ที่อยู่ระหว่างกำแพงทางใต้และทางตะวันออกของเมืองมีประตูน้ำซ่อนอยู่ที่นั่นและพบรอยเท้าจำนวนมากบริเวณโคลนรอบๆ ในขณะที่ชาวซีซางกำลังพูดคุยกันอยู่นั้นพลสอดแนมก็ขี่ม้าเข้ามาก่อนจะกระโดดลงจากหลังม้าและคุกเข่ากับพื้นพร้อมกล่าวรายงาน วูบทันทีนั้นทุกคนก็เงียบลงทั้งหัวสู้กุยฉางและดาลันโรซานต่างครุ่นคิดทันทีทหารกว่า200,000คนของพวกเขาเฝ้าระวังประตูเมืองทั้งสี่ด้านเอาไว้แต่กลับไม่สามารถจับใครได้แม้แต่คนเดียวทั้งสองไม่ได้คาดคิดว่ากองทัพตำหนักผู้พิทักษ์อันหนานจะหนีออกมาทางประตูระบายน้ำใต้เมืองเช่นนี้ไม่ต้องสงสัยเลยว่าพวกตนตกหลุมพรางเข้าเสียแล้วจางโซซือ ชื่อนี้ปรากฏขึ้นในใจของดาลันโรซานขณะที่เขาเงยหน้าขึ้นมองไปยังเมืองที่อยู่ไม่ไกลออกไปนักการสร้างประตูน้ำซ่อนไว้ใต้กำแพงเมืองไม่ใช่กลยุทธ์ทางทหารแต่เป็นผลงานชิ้นเอกของสถาปนิกผู้สร้างเมืองไม่มีความลับสำหรับเมืองราชสีห์เมืองนี้ถูกสร้างขึ้นมาโดยจางโซซือสถาปนิกของในวังหลวงของต้าถังความยิ่งใหญ่ของทวีปแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ช่างเต็มไปด้วยผู้คนที่มีความสามารถจริงๆดาลันโรซานถอนหายใจออกมาด้วยความชื่นชมแม้ว่าต้าถังจะเป็นศัตรูของพวกเขาแต่ดาลันโรซานก็ยังต้องชื่นชมอย่างแท้จริงเพราะความสามารถและวัฒนธรรมที่มั่งคั่งนี้ไม่ใช่สิ่งที่ซีซางสามารถเทียบเคียงได้ น่าเสียดายที่ทั้งหมดนี้ยังเปล่าประโยชน์ปล่อยให้พวกเขาได้มีความสุขกับการวิ่งเล่นไปสักพักหัวสู้กุยฉางข้าจะทิ้งเรื่องนี้ไว้กับท่าน หัวสู้กุยฉางหัวเราะออกมาอย่างไม่แยแสเป็นคำตอบเท่านั้นพายุฝนที่โหมกระหน่ำลงในเวลานี้จะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับกองทัพตำหนักผู้พิทักษ์อันหนานแต่ถึงกระนั้นพวกเขาก็ไม่มีวิธีที่จะฝ่าวงล้อมออกมาได้เนื่องจากพวกเขาก็ถูกขัดขวางวิสัยทัศน์ไว้ด้วยพายุฝนเช่นกันซึ่งหากกองทัพตำหนักผู้พิทักษ์อันหนานคิดว่าพวกเขาจะสามารถหนีออกไปได้มันก็เป็นความผิดพลาดร้ายแรงพวกเขาอาจจะอยู่ได้อีก 2-3 วันหากเลือกที่จะปกป้องเมืองแต่ในเมื่อพวกเขาเลือกที่จะยอมละทิ้งที่มั่นและวิ่งออกมาด้านนอกเช่นนี้ก็นับเป็นการฆ่าตัวตายแล้ว รวบรวมกองทัพหัวสู้กุยฉางสะบัดผ้าคลุมเบาๆก่อนจะเดินฝ่าสายฝนออกไป ปูนไม่นานหลังจากที่เดินออกไปบนที่ราบเอ๋อไห่ก็มีเสียงแตรดังขึ้นไกลออกไปในรัศมีร้อยลี้เมื่อได้ยินเสียงแตรนี้ทหารซีซางที่กระจัดกระจายตัวอยู่ก็เริ่มมารวมตัวกันอีกครั้ง เราพบเส้นทางแล้วไม่ถึงครึ่งชั่วยามต่อมาเสียงกรีดร้องก็ดังระงมขึ้นมาในอากาศบรรยากาศทางตะวันตกเฉียงใต้เต็มไปด้วยความตึงเครียดอย่างกระทันหัน ในเวลาเดียวกันฝั่งตรงข้ามกับที่ราบเอ๋อไห่ที่ห่างไกลหวังชงกำลังเผชิญช่วงเวลาที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตของเขา คำเตือนท่านยังไม่อยู่ในรัศมี50ลี้จากเมืองราชสีห์คำเตือนท่านมีเวลาน้อยกว่าครึ่งชั่วยามคำเตือนความล้มเหลวของภารกิจใกล้เข้ามายังเหลืออีก20ลี้เพื่อบรรลุภารกิจเวลานับถอยหลัง50 49 48แม้ว่าจะมีความเร็วของเสี่ยวหูแต่การเดินทางให้อยู่ในรัศมีร้อยลี้จากเมืองราชสีห์ภายในเวลาอันสั้นก็ยังเป็นภารกิจที่ยากอย่างไม่น่าเชื่อยิ่งไปกว่านั้นพายุฝนที่โหมกระหน่ำลงมายังเป็นอุปสรรคต่อหวังชงอีกด้วยข้าต้องไปให้เร็วขึ้นภายใต้พายุฝนเช่นนี้แม้แต่สายตาของหวังชงก็ไม่สามารถทำให้เขากำหนดทิศทางได้สิ่งเดียวที่เขาวางใจได้ก็คือเสียงร้องจากนกอินทรีบนท้องฟ้า ย่า หวังชงกระตุ้นม้าของเขาให้พุ่งไปข้างหน้าราวกับสายฟ้า แสงสีแดงเริ่มปรากฏขึ้นมาในสายตาของเขาทุกอย่างด้านหน้าแม้ว่าจะถูกปกคลุมไปด้วยสายฝนหนาแน่นก็ตามแต่มันกลับถูกย้อมไว้ด้วยสีแดงทั้งหมดหวังชงรู้ดีว่าในเวลานี้เขาอยู่ในช่วงเวลาสำคัญของภารกิจหากเขาไม่สามารถไปถึงพื้นที่ที่กำหนดได้มันก็มีเพียงสิ่งเดียวที่รอเขาอยู่นั่นคือความตาย ศิลาแห่งโชคชะตาที่มีเพียงหวังชงเท่านั้นที่รู้แม้แต่เฒ่าเหี่ยวที่อยู่ใกล้ชิดกับเขาก็ยังไม่อาจเข้าใจได้ว่าทำไมหวังชงถึงได้ดูสิ้นหวังในเวลานี้ 40 39 38 เสียงไร้ความรู้สึกจากศิลาแห่งโชคชะตายังคงดังก้องอยู่ในศีรษะของเขายังไงก็ตามหวังชงยังคงรักษาความสงบเอาไว้ภายใต้ชุดเกราะความสนใจของเขาทั้งหมดมุ่งเน้นที่เส้นสีแดงสดใต้พายุฝนแสงสีแดงนั่นคงจะเป็นรัศมีหนึ่งน้อยลี้จากเมืองราชสีห์ข้าต้องไปให้เร็วที่สุดจิตใจของหวังชงอยู่ในความโกลาหลความคิดนับไม่ถ้วนพลุ่งพล่านขึ้นมาทุกขณะสายฝนที่โหมกระหน่ำลงมาเปรียบได้กับเม็ดโลหะที่กระแทกกับชุดเกราะเขาผลักดันพลังของรัศมีสนธยาถึงขีดสุดรัศมี2วงวงหนึ่งอยู่ภายในและอีกวงอยู่ด้านนอกเพื่อปกป้องเขาจากสายฝนและช่วยเพิ่มความเร็วย่า หวังชงกระตุ้นเสี่ยวหูให้เพิ่มความเร็วสูงสุดเสี่ยวหูไม่ว่าเราจะรอดพ้นภัยพิบัตินี้ได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับเจ้าแล้ว หวังชงกระซิบหูของเสี่ยวหูพร้อมกับตบหลังของมันเบาๆสายฝนที่โหมกระหน่ำลงมาทำให้การมองเห็นเรื่องที่ยากลำบากแม้ว่าหวังชงจะมองเห็นแสงสีแดงที่บ่งบอกถึงเส้นตายของเขาแต่เขาก็ไม่อาจแยกแยะระยะห่างของมันได้คงทำได้เพียงฝากความหวังทั้งหมดไว้ที่เสี่ยวหูเท่านั้น ผีเสี่ยวหูร้องคำรามออกมาด้วยพลังที่แข็งแกร่งราวกับว่ามันสามารถเข้าใจความหมายของหวังชงได้ กล้ามเนื้อและเส้นเอ็นทั้งหมดถูกรีดให้อยู่ในสถานะแข็งแกร่งที่สุดภายใต้ความตึงเครียดเช่นนี้มันทำให้เสี่ยวหูสามารถเพิ่มความเร็วขึ้นมาได้อีกครั้งราวกับว่ามันดึงความสามารถที่ซ่อนเร้นอยู่ภายในร่างกายออกมา ตูมกีบเท้าวิ่งผ่านโคลนทำให้สายฝนกระเซ็นออกไปรอบๆบนหลังม้าหวังชงสัมผัสได้อย่างชัดเจนว่าเสี่ยวหูปลดปล่อยพลังทั้งหมดที่มีจากกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นของมันออกมาแต่ถึงกระนั้นอันตรายที่แขวนอยู่เหนือศีรษะของเขาก็ยังคงอยู่ 15 14 13 12 เสียงไร้ความรู้สึกยังคงดังอย่างต่อเนื่องสายฝนไม่ได้เบาบางลงแต่กลับทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นแต่เดิมแล้วหวังชงสามารถมองออกไปข้างหน้าได้มากกว่า3จาง แต่ในเวลานี้แม้แต่บางสิ่งที่อยู่ห่างออกไปเพียง2จางก็เริ่มเลือนลางฝนที่โหมกระหน่ำลงมาอย่างไม่คาดคิดนี้รุนแรงกว่าที่ใครๆคาดคิดไว้ในสถานการณ์เช่นนี้ความคิดของหวังชงเต็มไปด้วยความยุ่งเหยิง หวังชงไม่สามารถระบุได้ว่าเขากำลังมุ่งหน้าไปทางตะวันออกหรือตะวันตกหากไม่มีวัตถุอ้างอิงที่เพียงพอแต่มีสิ่งหนึ่งที่หวังชงมั่นใจได้นั่นคือแสงสีแดงที่เป็นเส้นโค้งเบื้องหน้าเห็นได้ชัดว่าเขาเข้าใกล้มันมากแล้วหวังชงโน้มตัวไปด้านหน้าพร้อมกับกระซิบออกไปเสี่ยวหูข้าต้องพึ่งเจ้าแล้วไม่มีอะไรอีกที่เขาสามารถทำได้ในเวลานี้แม้ว่าเขาจะมีพลังบ่มเพาะเพิ่มขึ้นอย่างมากแล้วก็ตามแต่เขาก็ยังไม่สามารถวิ่งได้เร็วไปกว่าเสี่ยวหู 7 6 5 4ช่วงเวลาสั้นๆดูเหมือนจะถูกยืดยาวจนนิจนิรันดร์ในที่สุดหวังชงก็มองเห็นแสงสีแดงที่มีความกว้างอยู่เบื้องหน้าอย่างชัดเจนแต่ถึงกระนั้นเขายังรู้สึกว่ามันอยู่ห่างออกไปกว่า15จางเป็นอย่างน้อย บ้าเอ้ยไม่ทันแล้วหวังชงกัดฟันแน่น15จางไม่ใช่ระยะที่ไกลแต่มันกลับอัดแน่นไปด้วยอันตรายถึงชีวิตเพียง15จางนี้มันกลับทำให้หัวใจของหวังชงเต้นระรัวเสี่ยวหูเพิ่มความเร็วมาถึงขีดสุดของมันแล้วและไม่สามารถเพิ่มขึ้นได้อีก จำกัดเวลาสำหรับท่าน3 2 1เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่หวังชงได้รับศิลาแห่งโชคชะตามาที่เขาได้สัมผัสถึงข้อจำกัดที่ทรงพลังของมันแม้ว่ามันจะทำให้เขากลับมามีชีวิตได้อีกครั้งก็ตามแต่ก็ยังมีเชือกผูกรอบคอเขาเอาไว้อย่างแน่นหนา เสี่ยวหูเราต้องมาเดิมพันดูแล้วว่าเราจะทำสำเร็จหรือไม่ ในเวลาที่น้อยกว่า1 วินาทีหวังชงถ่ายเทพลังทั้งหมดของเขาเข้าไปในร่างกายของเสี่ยวหู ตูมเสี่ยวหูดูเหมือนจะสัมผัสได้ถึงบางอย่างเมื่อศิลาแห่งโชคชะตาประกาศถึงเวลาสุดท้ายมันก็กระโดดขึ้นไปในอากาศราวกับลูกกระสุนของปืนใหญ่ ผีเสียงม้าร้องคำรามลั่นในท้องฟ้าขณะที่ม้าตัวหนึ่งกระโดดขึ้นไปในอากาศ หวังชงใช้พลังทั้งหมดที่มีในช่วงเวลาสุดท้ายชีวิตและความตายของเขาเดิมพันที่จุดนี้ หวังชงกำหมัดแน่นราวกับเวลาหยุดนิ่งไปชั่วขณะขอแสดงความยินดีต่อผู้เคลื่อนคล้อยโชคชะตาท่านได้ทำภารกิจแรกสำเร็จได้รับรางวัลพลังงานโชคชะตา200 แต้มดูเหมือนเวลาจะเริ่มเดินอีกครั้งอย่างรวดเร็วในที่สุดเสียงของศิลาแห่งโชคชะตาก็ดังขึ้นมาในศีรษะของเขาอีกครั้งขณะที่หวังชงพลิกตัวกลางอากาศกลับมาบนหลังม้าอีกครั้ง เกือบไปแล้วหวังชงถอนหายใจยาวออกมาด้วยหัวใจที่เต้นระรัวไม่มีใครนอกจากเขาที่รู้ว่าเขาเพิ่งรอดตายจากคมเคียวของมัจจุราช นายน้อยเสียงที่คุ้นเคยดังผ่านสายฝนที่โหมกระหน่ำลงมาจากด้านหลังเท่าเหี่ยวควบม้าตามมาจากด้านหลังขณะที่มองไปยังหวังชงด้วยความประหลาดใจแม้ว่าสถานการณ์จะเป็นเรื่องเร่งด่วนแต่ความรีบเร่งของหวังชงก็เกินกว่าปกติไปอย่างชัดเจน เขารู้สึกว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นแม้ว่าเขาจะไม่รู้อะไรเลยก็ตามนายน้อยท่านเป็นอะไรไหมเท่าเหี่ยวกล่าวถามแม้ว่าเขาจะลังเลก็ตาม หวังชงกำลังจะกล่าวตอบแต่กระนั้นเขาก็ถูกขัดไว้ด้วยเสียงแหลมเล็กบนท้องฟ้า นายน้อยมีศัตรูข้างหน้าเท่าเหี่ยวเงยหน้าขึ้นพร้อมกับกล่าวออกมาแต่ก่อนที่เขาจะได้กล่าวจบเสียงกลองก็ดังขึ้นมาราวกับเสียงเต้นของหัวใจพายุที่พัดเขามานำเอาเสียงการต่อสู้ที่เกิดขึ้นติดตามมาด้วยนี่ไม่ใช่เสียงการต่อสู้ของคนเพียงหยิบมือแต่มันเป็นเสียงการต่อสู้ของคนหลายพันคน หวังชงและเท่าเหี่ยวตระหนักได้ทันทีโดยไม่ต้องกล่าวอะไรออกมาอีก ตามข้ามาหวังชงโบกมือเพื่อพาเท่าเหี่ยวและชนชั้นสูงของกองโจรมังกรดำฝ่าสายฝนไปยังการต่อสู้ที่ไม่ไกลออกไป ปูนเมื่อเขาพุ่งออกไปเสียงแตรทุ้มต่ำก็ดังขึ้นมาอย่างกึกก้องแตรเขาจามรีขาวนับสิบอันที่ดังขึ้นมานี้แม้แต่เสียงพายุฝนก็ไม่สามารถกลบเสียงของมันได้ มันเป็นทหารซีซางทั่วโลกมีเพียงซีซางเท่านั้นที่ใช้แตรเขาจามรีขาวเป็นสัญญาณต่อสู้ในสนามรบตอนที่522ความโกลาหล กองทัพตกอยู่ในอันตราย1ตึงตึงตึงเสียงกลองศึกดังกระหึ่มขึ้นต่อเนื่องแม้แต่เสียงพายุฝนก็ไม่สามารถกลบเสียงกลองที่ดังก้องออกมาในรัศมีร้อยลี้ได้บนดินแดนที่กว้างใหญ่การต่อสู้ที่ดุเดือดกำลังเริ่มขึ้นท่ามกลางภูเขาเขียวด้านหนึ่งเป็นกองทัพขนาดใหญ่ของทหารราบและอีกด้านเป็นกองทัพทหารม้าที่น่าเกรงขาม ท่ามกลางเสียงกลองศึกที่ดังขึ้นเป็นเสียงคำรามจากการปะทะของทหารทั้งสองฝ่ายโลหะปะทะกับโลหะภายใต้รัศมีต่อสู้กำลังของคนคนหนึ่งมีจำกัดแต่ทหารนับพันที่โถมเข้าหาศัตรูแม้แต่เสียงคำรามจากท้องฟ้าก็ไม่อาจปิดกั้นได้ ล้อมพวกมันไว้อย่าปล่อยให้แม้แต่คนเดียวหนีไปได้ท่ามกลางสายฝนผู้บัญชาการกองทัพซีซางบนหลังตะโกนขึ้นมาอย่างดุเดือดรอบตัวของมันเป็นกองทัพซีซางที่ตกอยู่ในความสับสน พื้นโคลนและสายฝนที่โหมกระหน่ำทำให้ความสามารถของทหารม้าซีซางในการสร้างรูปขบวนที่ทรงพลังเป็นไปได้ยากแต่ถึงกระนั้นผู้บัญชาการคนนี้ยังคงสั่งให้ทหารซีซางเข้าโจมตีอย่างเต็มกำลังทหารซีซางได้รับผลกระทบจากสายฝนแต่มันไม่ได้หมายความว่าทหารต้าถังจะไม่ได้รับผลกระทบอย่างน้อยที่สุดกองทัพตำหนักผู้พิทักษ์อันหนานก็ไม่สามารถจัดตั้งขบวนรบที่แข็งแกร่งขึ้นมาได้เช่นกันนี่เป็นโอกาสที่ดีที่สุดที่พวกมันจะกวาดล้างกองทัพตำหนักผู้พิทักษ์อันหนาน รุดหน้าออกไปหากทำลายรูปขบวนและเข้าสู่ใจกลางกองทัพได้สิ่งเดียวที่รอทหารต้าถังมีเพียงความตาย ผู้บัญชาการกองทัพซีซางยังคงสั่งการทหารของตนอย่างต่อเนื่องเพื่อให้บุกโจมตีกองทัพทหารต้าถัง ยังไงก็ตามมันไม่ได้ตระหนักเลยว่าในสถานที่ที่อยู่ไกลจากพวกมันที่เป็นเนินเขาเตี้ยๆมีหลายคนกำลังคืบคลานขึ้นไปบนนั้นพุ่มไม้หน้าในอาณาเขตทางตะวันตกเฉียงใต้ทำให้พวกเขาสามารถปกปิดกองกำลังเอาไว้ได้นี่เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดินทางลงมาทางใต้ที่กองกำลังของหวังชงเผชิญกับการต่อสู้ในระดับนี้แม้ว่ากองทัพซีซางจะอยู่ในความสับสนและไม่สามารถแสดงพลังที่แท้จริงออกมาได้ก็ตามแต่พวกมันก็ยังมีปริมาณมหาศาล มีอยู่สิ่งหนึ่งที่หวังชงมั่นใจกองทัพนี้มีขนาดใหญ่กว่าที่เขาคาดไว้ หากทหารหมื่นคนของหวังชงเผชิญกับกองทัพนี้พวกเขาจะถูกกวาดล้างจนราบคาบแต่ตอนนี้กองทัพซีซางกำลังมุ่งเน้นไปที่การจัดการกับกองทัพตำหนักผู้พิทักษ์อันหนานบนยอดเขาพวกมันไม่มีเวลาสนใจสิ่งอื่นรอบๆตัวและสายฝนที่ตกลงมายังเป็นม่านปกคลุมกองกำลังของหวังชงเป็นอย่างดีนายน้อยเราจะทำยังไงต่อไปดี เท่าเหี่ยวคลานไปที่ด้านข้างหวังชงพร้อมกล่าวถามออกมาด้วยความกังวลพวกเขามาทางใต้เพื่อเสริมกำลังให้กับกองทัพตำหนักผู้พิทักษ์อันหนานในเมืองราชสีห์แต่ตอนนี้กองทัพตำหนักผู้พิทักษ์กลับอยู่บนยอดเขาเบื้องหน้าและยังมีกองทัพขนาดใหญ่ของซีซางขวางกั้นพวกเขาเอาไว้และกองทัพซีซางก็เปรียบได้กับปราการที่ไม่อาจข้ามผ่านไปได้ ไม่ต้องตกใจ หวังชงโบกมือไปมาพลางกระซิบออกมาเมื่อมองผ่านพุ่มไม้ออกไปด้วยสายที่เฉียบคมของเขาตอนนี้กองทัพซีซางยังไม่สามารถโจมตีฝ่ารูปขบวนป้องกันอสรพิษขดไปได้นี่เป็นรูปขบวนของพี่ใหญ่หวังฝูบิดาของเขาไม่มีความยืดหยุ่นและขาดการพลิกแพลงเซียนหยูจงถงเป็นแม่ทัพที่ถนัดในการป้องกัน หวังชงมีความคุ้นเคยกับความสามารถของคนในครอบครัวเขาเป็นอย่างดีกองทัพตำหนักผู้พิทักษ์อันหนานแตกต่างจากกองหนุนของหลี่เจิ้งจีพวกเขาเป็นทหารชั้นยอดของอาณาจักรที่ปกป้องชายแดนทางตะวันตกเฉียงใต้แม้ว่าพวกเขาจะเป็นทหารราบแต่การต่อสู้ที่พวกเขาผ่านมาทำให้มีประสบการณ์ตอนนี้พวกเขายังไม่เป็นไร หวังชงกล่าวออกมาอย่างหนักแน่นจางโจวเจียนเฉียงไม่ได้รับการยกย่องเป็นพยัคฆ์ของอาณาจักรโดยไม่มีเหตุผลที่สำคัญเซียนหยูจงถงเป็นแม่ทัพที่ถนัดในการป้องกันเขาไม่ใช่คนที่ มีความสามารถในเชิงรุกนี่เป็นความเสียเปรียบของเขาโดยสมบูรณ์แต่ถึงแม้ว่าจะตกอยู่ในสภาวะเช่นนี้กองทัพตำหนักผู้พิทักษ์อันหนานกลับยังสามารถรักษาความแข็งแกร่งไว้ได้ทหารเหล่านี้คือความหวังของอาณาจักรและเป็นปราการสุดท้ายทางตะวันตกเฉียงใต้หากทหารเหล่านี้ไม่สามารถผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปได้ตำหนักผู้พิทักษ์อันหนานจะกลายเป็นตำหนักผู้พิทักษ์แรกในประวัติศาสตร์ต้าถังที่ล่มสลายในสนามรบที่สำคัญกว่านั้นมันจะเป็นการกระตุ้นให้อาณาจักรอื่นๆหันคมดาบเข้าหาต้าถัง หวังชงไม่อาจยอมรับผลที่จะตามมาเช่นนั้นได้เจอแล้ว ทันใดนั้นหวังชงก็มองเห็นธงผืนใหญ่ที่ปักอยู่บนยอดเขาแม้ว่าสายฝนจะทำให้สายตาของเขาพร่ามัวแต่หวังชงก็สามารถบอกได้ทันทีว่ามันเป็นธงของพี่ใหญ่ วิเศษ หวังชงกำหมัดแน่นด้วยหัวใจที่เต้นระรัว พี่ใหญ่ของหวังชงมีช่วงอายุค่อนข้างมากขณะที่หวังชงยังเป็นเพียงเด็กเล็กพี่ใหญ่ของเขาก็ได้เข้าร่วมกับกองทัพแล้วแต่ถึงกระนั้น หวังชงก็มีความประทับใจต่อหวังฝูเสมอหวังฝูคล้ายกับพี่เลี้ยงของเขาซึ่งต่างจากหวังเพยและหวังจูเหยียนที่คอยอยู่ใกล้ๆเขาไม่นานมานี้หวังชงคิดถึงช่วงเวลาที่เขาได้พบกับพี่ใหญ่ของ เขาและได้ต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันในสนามรบเขาไม่คิดมาก่อนว่ามันจะเป็นจริงขึ้นมาได้บิดาของเขามีความสามารถการป้องกันและไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะฝ่าแนวป้องกันของเขาไปได้สำหรับพี่ใหญ่ของเขานั้นมีความสามารถเชิงรุกและยังมีความสามารถในการสร้างแนวป้องกันเช่นกันในแง่ของกลยุทธ์แล้วพี่ใหญ่ของเขาแข็งแกร่งกว่าบิดาเสียอีกด้วยการประสานงานจากทั้งสองคนที่มีทั้งการจู่โจมและการป้องกันเช่นนี้แม้แต่กองทัพซีซางก็ไม่สามารถเอาชนะพวกเขาได้ง่าย หวังชงเงยหน้าขึ้นมองไปยังยอดเขาด้วยความผ่อนคลายสงครามทางตะวันตกเฉียงใต้เป็นความพ่ายแพ้ครั้งแรกของทวีปแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์การสูญเสียทหารชั้นยอด 180,000 คนของตำหนักผู้พิทักษ์ อันหนานกลายเป็นบาดแผลที่ไม่อาจรักษาของอาณาจักรดังนั้นหวังชงจึงย้ายบิดาและพี่ใหญ่ของเขามายังชายแดนใกล้กับทางตะวันตกเฉียงใต้และในเวลานี้มันกำลังแสดงผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมออกมาด้วยความสามารถในการเป็นผู้นำจากบิดาและพี่ใหญ่ของเขาพร้อมกับความช่วยเหลือจากเซียนหยูจงถงแม้แต่หัวสู้กุยฉางและดาลันโรซานก็ไม่อาจกำจัดพวกเขาได้อย่างรวดเร็วนัก ไปกันเถอะ เฒ่าเหยี่ยวเอาชุดเกราะซีซางมาให้เราใส่กันเสียหน่อย หลังจากจ้องมองไปที่สนามรบครู่หนึ่งหวังชงก็กล่าวโดยไม่ได้หันหน้ากลับมา ขอรับนายน้อย เฒ่าเหยี่ยวตอบรับทันทีแต่ขณะที่เขาเริ่มเคลื่อนไหวพุ่มไม้เบื้องหน้าของเขาก็สั่นไหวและหวังชงหายตัวไปอย่างรวดเร็ว นายน้อย ใบหน้าของเฒ่าเหยี่ยวเปลี่ยนเป็นสีขาวซีดฉับพลันตอนนี้เขาตระหนักได้ทันทีว่าที่หวังชงสั่งการออกมานั้นไม่ใช่เพื่อให้ตนออกไปเอาชุดเกราะมาจริงๆแต่เขาจะออกไปเอามาด้วยตัวเองไม่นานเฒ่าเหยี่ยวก็มองเห็นร่างตะคุ่มตะคุ่มผ่านสายฝนออกไปและหายไปจากระยะการมองเห็นรูปลักษณ์นี้สร้างความประทับใจให้กับเฒ่าเหยี่ยวอย่างมาก นายน้อยเรียนรู้ทักษะแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันเฒ่าเหยี่ยวตกตะลึงแม้แต่เขาเองก็ไม่สามารถใช้ทักษะประเภทนี้ออกมาได้แต่เขาไม่เสียเวลาครุ่นคิดแต่อย่างใดเขาพุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วจากที่กำบังของภูเขาและหายไปจากระยะสายตาเช่นกัน ครืนท่ามกลางเสียงคำรามของท้องฟ้าที่ถูกเติมเต็มไปด้วยเสียงกลองและเสียงแตรหวังชงและเฒ่าเหยี่ยวใช้เวลาเพียงไม่นานก็กลับมาพร้อมกับชุดเกราะซีซางเขาให้กลุ่มของเขาเปลี่ยนชุดอย่างรวดเร็วเพื่อปลอมตัวเป็นทหารซีซาง ในขณะที่หวังชงและกลุ่มของเขาผ่านสายฝนออกไปและก้มศีรษะต่ำโดยไม่สร้างความผิดปกติใดๆออกมาเพียงไม่ถึงครึ่งถ้วยชาหวังชงก็สามารถเข้าใจคร่าวๆของพื้นที่รอบๆภูเขาได้มีทหารซีซางไม่ถึง200,000 คนที่นี่อาจจะมีจำนวน 7-8 หมื่นคน ข้าไม่สัมผัสถึงพลังของนักรบศักดิ์สิทธิ์ดังนั้นหัวสู้กุยฉางและดาลันโรซานไม่ควรอยู่ที่นี่นี่คงเป็นแนวหน้าของกองทัพซีซาง ภายนอกหวังชงดูสงบแต่มีความคิดมากมายภายในใจของเขา หัวสู้กุยฉางและดาลันโรซานที่มีสายเลือดราชวงศ์งารีนั้นมีชื่อเสียงมากภายในทวีปแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์พวกเขาเป็นเชื้อสายของราชวงศ์และยังสามารถบีบให้จางโจวเจียนเฉียงต้องใช้กลยุทธ์เพื่อป้องกันสองคนนี้ไม่ต้องสงสัยเลยว่าพวกเขามีชื่อเสียงสุดยอดมากเพียงใดในต้าถัง แต่หวังชงไม่เคยพบพวกเขามาก่อนทั้งในช่วงชีวิตที่แล้วหรือชีวิตนี้ก็ตามเขาเคยจินตนาการว่าได้ต่อสู้กับทั้งสองคนในสนามรบแต่สำหรับหวังชงในเวลานี้กองทัพตำหนักผู้พิทักษ์ อันนานที่ไม่ต้องเผชิญกับทั้งสองคนเป็นสิ่งที่ดีกว่าไม่มีเหตุผลที่หัวสู้กุยฉายและดาลันโรซานจะไม่มาที่นี่เพื่อกวาดล้างกองทัพตำหนักผู้พิทักษ์อันนานพวกเขาจะต้องมาที่นี่แต่อาจจะล่าช้าเนื่องจากทัศนวิสัยในการมองเห็นย่ำแย่แต่ไม่ว่าจะเป็นเหตุผลอะไรพวกเขาจะต้องมาถึงที่นี่หลังจากข้าไม่นานข้าจะต้องคิดให้เร็วที่สุดเพื่อเปลี่ยนกระแสสงคราม หวังชงกล่าวกับตัวเองเบาๆตูมขณะที่หวังชงกำลังครุ่นคิดอยู่นั้นเสียงอึกกระทึกก็ดังขึ้นกระทันหันรูปขบวนทางตะวันออกเฉียงเหนือของภูเขาตกอยู่ในความโกลาหลทหารที่ตีนเขาสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงนี้และเริ่มโจมตีทันทีแม้ว่าพวกเขาจะสามารถโต้กลับไปได้แต่แนวป้องกันรอบยอดเขาก็ยังตกอยู่ในอันตรายอย่างที่สุด นั่นทำให้ข้ากลัวจริงๆโชคดีที่พวกเขายังสามารถรับมือกับมันได้ หนึ่งในชนชั้นสูงของกองโจรมังกรดำกล่าวความยิ่งใหญ่และความเสื่อมสลายของอาณาจักรเกี่ยวข้องกับทุกคนสำหรับสงครามทางตะวันตกเฉียงใต้นี้ไม่มีชนชั้นสูงจากกองโจรมังกรดำคนใดที่ได้รับค่าจ้างพวกเขามาที่นี่เพราะเป็นหนึ่งในคนของต้าถังเช่นกันแม้ว่าพวกเขาจะอยู่ด้านข้างหวังชงแต่พวกเขาก็ถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอกแต่หวังชงกลับไม่ได้โล่งใจแม้แต่นิดเดียวดวงตาของเขาจ้องไม่กระพริบไปยังคนที่อยู่บนยอดเขาพลางขมวดคิ้วแน่น ไม่ดีแล้วคำใบ้ของปัญหาทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือปรากฏขึ้นอย่างชัดเจนไม่ใช่ความล้มเหลวในการป้องกันหรือความแข็งแกร่งของกองทัพซีซางแต่มีบางอย่างผิดปกติสำหรับผู้บัญชาการและในขณะที่ทุกคนยังไม่สังเกตเห็นความผิดปกตินี้มันจะส่งผลถึงความตายของผู้บัญชาการ ธงของพี่ใหญ่ของเขายังคงอยู่บนยอดเขาและการป้องกันทางตะวันออกเฉียงเหนือก็เป็นความรับผิดชอบของเขาหากมีปัญหาเกิดขึ้นกับผู้บัญชาการกองทัพทางตะวันออกเฉียงเหนือนั่นหมายความว่า หัวใจของหวังชงเต็มไปด้วยความกระสับกระส่ายถึงที่สุด รับฟังได้ที่ช่อง Bang bang